สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน ซินไฉฮัว ผู้นำแห่งวงการซักแห้ง รายแรกของประเทศ
ในระหว่างที่บ้านเมืองยังหาทางออกกันไม่ได้นะครับก็มีเจ็ดองค์กรภาคธุรกิจครับที่เสนอตัวเปิดเวทีกลางร่วมกับสมาคมนักข่าวเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยนะครับโดยจะมีการจัดเวทีครั้งแรกในวันศุกร์นี้แหละครับ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยคุณวิชัยอัศรสกรนะครับบอกว่าเครือข่ายเจ็ดองค์กรภาคเอกชนจะร่วมกับสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับทำหน้าที่เป็นเวทีกลางครั้งที่หนึ่งในการจัดระดมความคิดเห็นจากนักวิชาการและผู้รู้เพื่อร่วมการเสนอทางออกที่เป็นไปได้ให้กับสังคมอย่างเป็นรูปธรรมและก็มีกำหนดจัดแถลงข่าวเพื่อนำเสนอทางออกที่ว่านี้นะครับกับประชาชนทั่วไปในวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่งเครือข่ายเจ็ดองค์กรภาคเอกชนก็บอกว่า นะครับยังยืนยันแนวคิดเดิมนะครับว่าการเลือกตั้งโดยไม่มีการปฏิรูปการเมืองในประเด็นสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนะครับก็จะนำพาไปสู่ความขัดแย้งเหมือนเช่นเดิมและก็จะกลายเป็นวิกฤตชาติไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งจะทำให้ประเทศติดอยู่กับวังวนของปัญหาก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมนะครับซึ่งเครือข่ายเจ็ดองค์กรภาคเอกชนก็มีความคิดเห็นร่วมกันแหละฮะว่า เรียกร้องครับให้ทุกฝ่ายหันหน้าเจรจาเข้าหากันนะครับ ภาคเอกชนเจ็ดองค์กรที่ว่านี้นะครับก็ประกอบไปด้วย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยนะครับสภาธุรกิจตลาดทุนไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับก็มีการรวมตัวขึ้นมาเป็นการเฉพาะกิจนี่นะฮะเพื่อเสนอตัวเป็นคนกลางนะพูดง่ายๆว่าคล้ายๆกับว่าเป็นการรวบรวมความคิดเห็นต่างๆนะครับเป็นการเปิดเวทีให้ทุกฝ่ายมาร่วมถกหาทางออกด้วยกันครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนก็กังวลนะครับว่าเมื่อมีการยุบสภาไปนะครับโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการเมกะโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทหรือแม้กระทั่งโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทจะต้องชะงักอะไรหรือเปล่านะฮะล่าสุดนะครับทางสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยก็ออกมากังวลแล้วฮะบอกว่า อาจจะฉุดให้ตลาดวัสดุก่อสร้างต้องแบกรับสต็อกกันค่อนข้างอ่วมเลยนะครับเพราะว่าบรรดาภาคเอกชนก็ได้มีการลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ อุปนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณกฤษดาจันจำรัสแสนนะครับบอกว่าหลังจากรัฐบาลประกาศยุบสภาไปซึ่งคาดว่าจะส่งผลทำให้โครงการลงทุน สองล้านล้านบาทและโครงการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทต้องเลื่อนหรือว่ายกเลิกโครงการลงไปนั้นนะครับอาจจะส่งผลต่อภาพรวมอุตสาหกรรมก่อสร้างโดยเฉพาะในธุรกิจวัสดุก่อสร้างเพราะที่ผ่านมานะครับเมื่อ ผู้ประกอบการทราบว่าจะมีการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ต่อเนื่องไปถึงเจ็ดปี ก็มีการวางแผนและก็เร่งผลิตวัสดุก่อสร้างต่างๆซึ่งนะครับถ้าหากว่าโครงการไม่เกิดขึ้นก็จะทำให้บรรดาธุรกิจวัสดุก่อสร้างต้องเผชิญกับปัญหาการแบกรับสินค้าคงคลังหรือว่าสต็อกไว้จำนวนมากเลยนะครับ นอกจากนี้เองนะครับยังเห็นว่าหลังการยุบสภาซึ่งกว่าจะมีการเลือกตั้งจนกระทั่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลนะครับต้องใช้เวลาอย่างน้อย หกถึงแปด เดือน ภาวะที่ว่านี้นะฮะก็ยอมรับว่าจะทำให้การเบิกจ่ายงบลงทุนในโครงการต่างๆมีความล่าช้าออกไปแต่ก็ไม่น่าจะส่งผลมากนักเพราะว่าการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างถูกบรรจุอยู่ในงบประมาณประจำปีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลของภาคเอกชนละฮะ และอย่างที่บอกไปนะครับโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับจริงๆแล้วก็มีการเปิดประมูลไปเรียบร้อยแล้วได้เอกชนที่ชนะการประมูลไปนะครับเหลือแค่ตอนนี้ที่จะลงนามสัญญาร่วมกับภาคเอกชนนะครับตอนนี้ทุกอย่างต้องชะงักออกไปนะฮะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็นกันหน่อยครับกับหนึ่งผู้ที่ชนะการประมูลนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงต่อไปจะมีการฟ้องร้องกลับมาที่รัฐบาลหรือไม่นะครับไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ดิฉัน จึงได้ตัดสินใจขอพระราชทาน
หลังจากที่รัฐบาลประกาศยุบสภาโครงการลงทุนขนาดใหญ่
ทูลเกล้าถวาย ร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร
ที่เป็นทั้งความหวังในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
และความกังวลถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อย่างโครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนั้น สถานะปัจจุบันของโครงการนี้จะยุบไปพร้อมกับสภาหรือไม่ ทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัท K-Water ประเทศไทย มณฑลพานุโภคิน รัฐวิสาหกิจสัญชาติเกาหลี ที่ได้รับชัยชนะในการประมูลโครงการในส่วนของโมดูลฟลัดเวย์และปรับปรุงลำน้ำมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ที่ถึงแม้สถานะของโครงการณตอนนี้ อาจจะยังไม่มีมติครม.ออกมาว่าให้ยกเลิก แต่ก็ออกมายอมรับว่าเพราะความไม่แน่นอนทำให้ยังต้องรอว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเดินหน้าอย่างไร
ก็ในส่วนของ K-Water ตอนนี้ต้องเรียนว่าเราก็คงต้องรอ เพราะว่าโครงการที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกเนี่ยที่เราเข้าใจที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าทุกๆขั้นตอนเนี่ยก็ต้องมีการอนุมัติจากมติครม.ฉะนั้นวันนี้เมื่อไม่มีคณะรัฐมนตรีเราคงต้องรอในรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ฉะนั้นส่วนที่ K-Water ทำได้ทุกวันนี้ก็คง อยากได้ ทราบ ขั้นตอนต่างๆในอนาคตต่อไปว่าทางรัฐบาลให้เราทำอะไรต่อ แต่ที่เราทราบแน่ๆคือเราต้องรอในรัฐบาลชุดใหม่
แต่ในแง่ทิศทางของการเมืองนั้นทางบริษัทก็ยังมีความคาดหวังว่าจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะนอกเหนือจากการลงทุนเบื้องต้นไปกว่าพันล้านบาทและสถานการณ์ปัจจุบันที่ส่งผลให้ทางบริษัทต้องส่งพนักงานบางส่วนกลับเกาหลีจนกว่าจะมีความแน่นอนอีกครั้ง
ทาง K-Water เองเรามีความคาดหวังว่า อยากให้โครงการนี้สำเร็จ เพราะว่าเราเองเนี่ยมีความตั้งใจตั้งแต่ต้นในการที่จะนำความสำเร็จของทางเกาหลีเนี่ยนำมาปรับใช้กับทางประเทศไทย และด้วยของทีมงานทั้งหมดที่เราได้เข้ามาทำงานณวันนี้เนี่ยก็เป็นทีมงานที่ได้มีมีการทำงานในโครงการใหญ่เรื่องของน้ำที่ประเทศเกาหลี ฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าสิ่งที่ควรจะต้องเกิดคืออยากให้มีโครงการนี้ ส่วน เรื่องของเอ่อปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเราต้องเรียนว่าก็คงขอให้เป็นปัญหาภายใน ซึ่งเราเองคงไม่อาจก้าวล่วงนะครับ
ถ้าไม่นับปัญหาเรื่องยุบสภาโครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่ามหาศาลที่ก่อนหน้านี้โดนศาลสั่งให้ทำประชาพิจารณ์ก็กำลังเผชิญกับความเห็นที่ไม่ลงรอยของเหล่าบรรดา เอ็น จี โอ และประชาชนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะโมดูลฟลัดเวย์ฝั่งตะวันตกที่ห่วงถึงผลกระทบที่จะตามมาที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเหล่านี้ไปตลอดกาลความหวังของโครงการขนาด สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทรวมถึงโครงการ สอง ล้านล้านที่นับเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวสำคัญของปีหน้าตอนนี้ยังต้องเลื่อนไปด้วยความไม่แน่นอน เครื่องยนต์อื่นๆอีกสามเครื่องไม่ว่าจะเป็นการบริโภคภายในการลงทุนภาคเอกชนและการส่งออกก็ยังอยู่ท่ามกลางควันของความไม่แน่นอนเมื่อเครื่องยนต์ทั้งสี่ยังต้องลุ้นจับตาว่าเครื่องบินลำนี้ในปีหน้านั้นจะสามารถเชิดหัวขึ้นได้หรือไม่ ผู้บริโภคอย่างเราคงทำได้แค่รัดเข็มขัดรอ ปรัชญาอรเอก เนชั่นทีวี รายงาน
อีกหนึ่งผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลประกาศยุบสภาไปนะครับก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีบุคคลธรรมดาอัตราใหม่นี่แหละฮะที่ก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลมีการออกพระราชกฤษฎีกามาแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ปลัดกระทรวงคลังบอกว่ายังตอบไม่ได้ครับว่าอัตราภาษีใหม่นี้จะสามารถใช้ได้ทันภายในปีนี้หรือไม่ครับ ปลัดกระทรวงการคลังรังสรรค์ศรีวรศาสตร์นะครับบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานงานกับรัฐบาลรักษาการนะครับว่าการออกพระราชกฤษฎีกาเพื่อลดภาษีบุคคลธรรมดานะครับซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากมติครม.ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับจะถามว่ามีการดำเนินการคืบหน้าไปถึงไหนแล้วซึ่งถ้าหากว่ากฎหมายยังไม่มีผลบังคับใช้ภายในสิ้นปีนี้นะครับผู้เสียภาษีบุคคลธรรมดาก็ต้องยื่นเสียภาษีรายได้ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะยื่นแบบตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าในอัตราเก่าไปก่อนนะครับ ก็มีคนโทรมาถามเยอะนะปลัดกระทรวงการคลังบอกว่า ตัวท่านปลัดเองก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้ว อัตราภาษีใหม่ที่มีการปรับโครงสร้างจะใช้ได้ทันภายในปีนี้หรือไม่นะครับ สำหรับอัตราภาษีบุคคลธรรมดาใหม่นี้นะครับมีการปรับจาก ห้า อัตราเป็น เจ็ด อัตราที่นะครับเริ่มตั้งแต่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปถึงสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบจากเดิมนะครับก็จะมีการปรับลดลงบางส่วนนะครับเดิมทีแล้วอัตราภาษีจะเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราภาษีใหม่นี้นะครับก็คาดการณ์กันว่า จะทำให้ผู้ที่มีรายได้ปานกลางนะครับก็จะเสียภาษีถูกลงมานี่แหละฮะ ซึ่งถ้าหากว่าจะต้องใช้อัตราภาษีแบบเก่าอยู่อันนี้อาจจะทำให้คนที่มีรายได้ปานกลางอาจจะต้องรู้สึกว่าแหมเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าเงินที่จะได้ประหยัดไปก็มากพอสมควรครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
พาณิชย์หวั่นยุบสภาทำระบายสต็อกข้าวรัฐสะดุด เตรียมถามฝ่ายกฎหมายถึงอำนาจเซ็นอนุมัติขายข้าวได้หรือไม่ ยันเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าว โดยได้ออกใบประทวนไปแล้วเกือบ เจ็ดแสน ใบ มีข้าวเข้าร่วมโครงการ ห้า ล้านตัน แต่จ่ายเงินได้แค่ สาม ล้านตัน รวม หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ขณะที่นายกสมาคมชาวนาไทยเผย ขณะนี้ชาวนาได้รับความเดือดร้อนมากที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าว เร่งเจรจากับรัฐบาล ถ้ายังไม่ยอมจ่ายเงินในกลางเดือนมกราคม การรับจำนำข้าวจะครบ สาม เดือน เตรียมฟ้องร้องเรียกความเสียหาย สถาบันอาหารคาดยอดส่งออกอาหารปี ห้าเจ็ด วูบ หกเปอร์เซ็นต์ คาดปีหน้าโต หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยข้าวยังเป็นสินค้าอาหารที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุด พร้อมชี้ศักยภาพเวียดนามเพิ่มสูงขึ้น หากไทยไม่เร่งพัฒนาภายใน ห้า ปี จะแซงไทยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ระบุการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กระทบต่อการส่งออกอาหารแบบ จี ทู จี อี ยู ตรวจพบแมลงวันผลไม้ในฝรั่งจากไทย สาม ครั้ง และศัตรูพืชในผักแล้ว ห้า ครั้ง จี้ไทยเร่งแก้ไขสินค้าอาหารไทย ให้ปลอดจากสารตกค้าง ยาฆ่าแมลง และศัตรูพืช ให้เป็นไปตามมาตรฐานของ อี ยู โดยขณะนี้ผู้นำเข้าได้เริ่มหันไปนำเข้าสินค้าจากลาว เวียดนาม มาเลเซีย ไซปรัส และสเปนแทนแล้ว ปิดฉากแล้วสำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ สรุปยอดจองรถยนต์ตลอดงาน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดสิบสาม คัน ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ แม้ช่วงเวลาจัดงานจะมีการชุมนุมทางการเมืองยืดเยื้อ โดยค่ายรถยนต์โตโยต้ายังคงมียอดจองสูงสุดในงาน รองลงมาเป็นค่ายฮอนด้าและค่ายนิสสันตามลำดับ
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะโผล่ขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ